สวัสดีครับพบอาจารย์อั๋นเช่นเคยครับตอนนี้อาจารย์อั๋นยังอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะฮะจะเป็น โต้รุ่งแห่งที่2ที่มาแวะกันนะฮะจะอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล1นะครับตัวนี้ช่วงเย็นนะฮะจะมีตลาดสด เขาเรียกตลาดคนเดินนั่นแหละนะฮะไว้ซื้อจับจ่าย ซื้อเป็นตลาดเย็นนะฮะคือจะเป็นพวกกับข้าวถุงเงี้ยนะฮะ ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป ก็จะมีผลไม้นะฮะผลไม้ของปิ้งของย่างนะฮะของหวานอะไรเงี้ยนะฮะ วันนี้ไม่ค่อยเยอะนะของไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยหลากหลายเหมือนกับแต่ก่อนเลยนะฮะแต่ก่อนนี่คือของจะเต็มมากเลยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะฮะ
เหลือ2 งอ88 บาท
แม่
88
ตัวนี้ร้านน้ำปั่นนะฮะ เดี๋ยวเรารอสั่งน้ำปั่นแป๊บหนึ่งนะฮะ น้ำปั่นคิวยาวไหมพี่
น้ำปั่นความยายครับผม
ก็ไม่ยาวเท่าไหร่
เอาเป็นเผือกปั่นครับ เดี๋ยวเดินกลับมาก็ได้ครับ
ได้
ครับผม โอเคเดินต่อครับ ตรงนี้เป็น ของหวานนะครับร้านของหวาน นะฮะ ขนมโอ้โหไก่ทอด นั่นน่าจะเป็นพวก อะไรนะหัวหมูอะไรเงี้ยเนี่ยร้านยำ นะนี่ หัวหมู ด้านหน้าถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยก่อนเป็นร้านประจำผมเลยนะครับก็คือไก่อบโอ่งนะ ไก่อบเขาไฟนะครับนะ ด้านหน้ามีอีกนะแต่คงไม่เดินไปถึงนู่นนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะฮะ โอเควกกลับกันครับ ประมาณนี้ครับนะเป็น ตลาดนะครับแต่ว่าไม่เสียอย่างเดียวคือไม่มีที่จอดรถเท่านั้นเองนะฮะ คือตกเย็นมาก็จะมีประชาชนที่เข้ามา จับจ่ายใช้สอยในการ ซื้ออาหารนะครับกลับไปทานกันนะฮะไม่มีที่นั่งทานนะครับนะ แต่จะเป็นถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะเป็นอีกตลาดอีกที่หนึ่งนะฮะเป็นตลาดโรงเรียนเทศบาลนะครับตรงนั้นมีที่นั่งทานนะฮะตรงนี้ก็เป็นยืนนะฮะแล้วก็ซื้อของกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวเรารอน้ำปั่นแป๊บหนึ่งนะฮะ พิเศษนะครับน้ำปั่นอยู่ที่นี่นะฮะถ้าเป็นน้ำส้มนะฮะเขาจะไม่ได้ใช้ ผลส้มนะฮะจะเป็นส้มที่เป็นผลเลยนะฮะจะไม่ใช่ผงนะฮะเพราะฉะนั้นรับรองได้ถ้าเป็นน้ำปั่นหรือน้ำส้มคั้นที่นี่นะฮะจะเป็นน้ำที่ออกจากผลไม้โดยตรงนะครับนะเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าสดมากนะครับ นะของผมสั่งเป็นน้ำเผือกปั่นนะฮะมาดูกันอร่อยรสชาติเดิมๆครับที่เคยทานนะฮะว่าเป็นไง แต่น่าจะไม่เคยครับผมแก้วเท่าไหร่ครับ
25 บาทเปลี่ยนรับเงินเปลี่ยนเกือบกัน
ขอบคุณครับ
มารับแจรับเอง
<laughs> ได้มาแล้วนะครับ
นะคะ ก็ได้เรียก
โอเคเราได้มาแล้วนะครับเผือกปั่นของเรานะฮะมาลิ้ม มา ชิม นะฮะรสชาติ อ่ะโอเคไปเดินหน้ากันนะฮะได้กับข้าวอะไร เนื้อทอดหมูทอดอ๋อกับข้าวก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เราก็หาอะไรทานเล็กๆน้อยๆกันนะครับ กับข้าวถุงค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าสะดวกสบายนะครับใครมาถึงจอดซื้อแล้วก็ กลับบ้านได้เลยนะฮะครับ โอเค อันนี้เป็นผลไม้ครับนะ ลาบเนื้อ ตรงนี้หอยแมงภู่นะฮะทางนู้นก็จะเป็นร้านส้มตำจบแล้วฮะหมดแล้วเส้นนี้นะฮะ โอเค ครับผม ไปกลับกันมีแค่นี้นะฮะคือเส้นเดียวจบตรงนี้เลยนะไม่ได้ไกล ไปครับ ขึ้นรถก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวปิดคลิปด้วย ไม่ได้
แม้ว่าคงกินเยอะไง
อ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะได้พบกันคลิปหน้าต่อไปนะฮะ <coughs> วันนี้พามาเดินดูตลาดโต้รุ่งครั้งที่2ก็คือตลาดสดเทศบาลนั่นเองนะฮะไปครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์อั๋นด้วยนะครับผมสวัสดีครับ